จิ๊กซอว์การลงทุนกลับมาแล้วค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะเริ่มคันไม้คันมืออยากลงทุนพร้อมลงทุนในกองทุนรวมกันแล้วใช่ไหมคะ แต่พอไปทำการบ้านเรื่องกองทุนรวมก็จะเห็นว่าปึ้ง ชื่อกองทุนมันเหมือนกัน แต่มันก็มีส่วนที่ไม่เหมือนกันอยู่ งงไหมคะ เดี๋ยวบุญพาไปดูค่ะว่าแค่ชื่อกองทุนรวมเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างค่ะ บางกองทุนดูจากชื่อก็รู้เลยค่ะว่ากองนี้จ่ายเงินปันผลหรือไม่จ่ายเงินปันผลค่ะ เช่นสองกองนี้นะคะ อันที่ลงท้ายด้วย D คือจ่ายเงินปันผลค่ะ D มาจาก dividend นะคะ ส่วน A มาจาก accumulated หรือสะสมค่ะ สะสมอะไรคือกองทุนนี้สะสมมูลค่าหน่วยลงทุนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการจ่ายเงินปันผลค่ะ แต่ก็จะมีบางกองทุนที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัว D แต่จ่ายเงินปันผลนะคะ อย่างเช่น เอส ซี บี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยค่ะ ชื่อกองทุนบอกได้ค่ะว่ากองทุนนี้ใช้ลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะคะ เช่น ชื่อกองนี้จะชัดเจนนะคะว่าเป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ อย่างอันนี้ก็ไทย อี เอส จี ในส่วนของปีก่อนๆนะคะ ก็จะมีกอง เอส เอส เอฟ ค่ะ แต่ก็จะมีบางชื่อที่มันเหมือนซ่อนอยู่นะคะ อย่างเช่น เอส ซี บี อาร์ เอ็ม เจ พี ค่ะ อาร์ เอ็ม เนี่ยซ่อนอยู่ในชื่อนะคะ อันเนี้ยจะเป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะหรือเราสามารถดูจากชื่อภาษาไทยได้ค่ะ อย่างของ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ จะมีคำว่าเพื่อการเลี้ยงชีพอยู่นะคะ ที่บุญหยิบเรื่องชื่อกองทุนรวมลดหย่อนภาษีมาเล่านะคะ เพราะถ้าเราซื้อขายกองทุนรวมลดหย่อนภาษีโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ อาจจะผิดเงื่อนไขบางอย่าง หรือเราอาจจะต้องเสียภาษีด้วยนะคะ เช่นเราซื้อกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ไปสองเดือนที่แล้ว แล้วตอนนี้นะคะ ขายได้กำไรค่ะ กำไรจากส่วนต่างราคาตรงนี้ต้องเสียภาษีด้วยนะคะ บางกองทุนดูจากชื่อก็รู้เลยค่ะว่ามีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินไหมนะคะ เช่นสองกองนี้ค่ะ อันที่ลงท้ายด้วย H มาจาก H ก็คือกองทุนมีนโยบายการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะคะ ล็อกอัตราแลกเปลี่ยนไว้ที่ราคาใดราคาหนึ่งนะคะ ทำให้ตอนซื้อขายค่ะ ราคามันไม่สวิงไปตามอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าเป็น ยู เอช หรือ unhedged ก็ปล่อยไหลไปตามอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เราทำการซื้อขายเลยค่ะ หลังจากเราทำการบ้านกันอย่างหนักไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้จักกองทุนและนโยบายการลงทุน แล้วเราจะจัดพอร์ตการลงทุนยังไงดี จะเอาคอนเซปต์ไหนมาใช้ในการจัดพอร์ตการลงทุนดี บุญขอหยิบ basic ของการจัดพอร์ตมาแชร์ก่อนนะคะ เอาง่ายๆเลยคือแบ่งพอร์ตเป็นพอร์ตที่มีความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงกลาง และความเสี่ยงสูงค่ะ พอร์ตเสี่ยงต่ำคือมีกองตราสารหนี้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีกองทุนหุ้นไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสี่ยงกลางก็ ห้าสิบห้าสิบ ไปเลยค่ะ ระหว่างกองทุนรวมตราสารหนี้และกองทุนรวมหุ้นนะคะ เสี่ยงสูงจะลงกองทุนรวมหุ้นทั้งหมดก็ได้หรือลงตราสารหนี้สักนิดหน่อยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอเราตั้งเป้าหมายการลงทุนแล้วเลือกจัดพอร์ตการลงทุนแล้วนะคะ สมมุติว่าเริ่มต้นด้วยการจัดพอร์ตเสี่ยงสูง พอเราอยู่กับการลงทุนมากขึ้น เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่เหมาะกับพอร์ตเสี่ยงสูงหรือเปล่า ไม่เหมาะกับพอร์ตตัวเลขติดลบเยอะๆหรือเปล่า อย่างเช่นลบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เราค่อยๆปรับพอร์ตด้วยการเติมเงินฝั่งกองตราสารหนี้ได้ค่ะ หรือในทางกลับกันเราอาจจะเริ่มต้นด้วยพอร์ตความเสี่ยงปานกลางแล้วค่อยปรับสัดส่วนของพอร์ตให้มีความเสี่ยงสูงขึ้นก็ได้ค่ะ คือบุญคิดว่าภาพรวมแบบนี้คือมันมองง่ายนะคะ มันไม่ซับซ้อนค่ะ ในอนาคต ถ้าเรามีความสนใจในนโยบายการลงทุนอื่นๆ ก็ค่อยๆปรับพอร์ตได้ตลอดนะคะ เพราะว่าการลงทุนพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเราก็ต้องมอนิเตอร์อยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ มาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะซื้อกองทุนรวมตอนไหนดี เราจะซื้อทุกเดือนทุกสัปดาห์หรือทุกไตรมาสดีนะคะ จริงๆ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับแผนการลงทุนของเราค่ะ แต่บุญคิดว่าเริ่มต้นลงทุนด้วยการลงทุนรายเดือนน่าจะเป็นวิธีที่หลายๆคนเลือกใช้นะคะ และบุญเองก็ลงทุนรายเดือนเหมือนกันค่ะ วิธีการลงทุนทุกเดือนแบบง่ายที่สุดไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องหาอะไรซับซ้อนเลยนะคะ ก็คือการ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging ค่ะ คือการที่เราใช้เงินจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน ลงทุนในกองทุนรวมที่เราสนใจนะคะ อย่างเช่นลงทุนทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน ด้วยจำนวนเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทในกองทุนรวม A ค่ะ บุญขอใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะว่าราคาของหน่วยลงทุนเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่เท่ากันในแต่ละเดือนนะคะ การที่เราลงทุนอย่างสม่ำเสมอทำให้เราได้ราคาเฉลี่ยของหน่วยลงทุนไปในตัวค่ะ อีกวิธีหนึ่งบุญขอแชร์เผื่อเป็นทางเลือกนะคะ ก็คือ value averaging ค่ะ วิธีนี้เราจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายเป็นเงินลงทุนในแต่ละเดือนแล้วนะคะ แต่เราจะตั้งเป้าหมายเป็นมูลค่าของพอร์ตแทนค่ะจากข้อมูลตัวอย่างนี้นะคะ สมมติเราตั้งเป้าหมายว่ามูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยจะต้องโตขึ้นเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เดือนที่สองเราจะต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพื่อให้มูลค่าพอร์ตรวมของเราเป็น สองหมื่น บาทนะคะ เดือนที่สามเราจะไม่ซื้อนะคะ เพราะมูลค่าพอร์ตของเราคือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่เราจะขายแทนนะคะ ขายหน่วยลงทุนออกให้มูลค่าพอร์ตเหลือ สามหมื่น บาทนะคะ เพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ค่ะว่าพอร์ตเนี่ยจะต้องโตเดือนละหมื่น เดือนที่สามเนี่ยมูลค่าพอร์ตของเราควรจะมี สามหมื่น บาทค่ะ แล้วสองวิธีนี้ให้อะไรกับเรานะคะ ถ้าทำตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน value averaging หรือ วี เอ เนี่ยจะทำให้เราได้ต้นทุนที่ถูกกว่า ได้ผลตอบแทนที่มากกว่า แต่ก็แลกมาด้วยกับความยุ่งยากมากกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้บุญขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บุญทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย